เฮ้ยรถป่าบอลมาไงวะเนี่ย
เห็นแล้วหิวลาบเลย เฮ้ย เอาว่ะ
เดี๋ยวผมจะพาไปเอาของขวัญสุดพิเศษ
โหอะไรวะ
ที่ไปตามล่ามานานแสนนาน บอกเลยว่าได้ใช้ในชีวิตประจำวันแน่นอน
กระป๋องเปล่า
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
เดินตามมาเลยครับ ดูเขาวางแผน โอ้โห นี่เขาวางแผนอะไรกันมาเนี่ย
ไม่ศึกแย่งชิงว่าใครจะเป็นเกย์
อะไรนะ
ศึกแย่งชิงว่าใครจะเป็นเกย์จริงไง
โอ้ยเก อุ้ยเก ระหว่างนี้ทุกคนก็สามารถพิมพ์อวยพรวันเกิดให้บ่าวอาร์มได้นะครับ นี่ อุ้ยรถใครวะเนี่ย
รถตาบอลไง
เฮ้ย รถป่าบอลมาไงวะเนี่ย
ไม่มีข้าวเหนียวอะอยากจิ้มเลย เห็นแล้วหิวลาบ
ทำไมอะ
เห็นแล้วหิวลาบเลย
โอ้โห ทำไมบ่าวอาร์มเสียงแห้งๆวะเนี่ย ได้ใช้ในชีวิตประจำวันครับ
อะไรวะ เฮ้ย วาลิกว่ะ
เออ
เฮ้ย ตอนนี้อะไรวะเนี่ย
อันนี้ก็เสื้อเหมือนกันครับ ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรให้ครับ
เฮ้ยเสื้อนี้แม่งเท่ จริง ไอตัวเนี้ยชอบเลยนะวิทยาศาสตร์เนี่ย อยู่ใน
ไม่ชอบทางวิทยาศาสตร์เฉย
อยู่ในการ์ตูนน่ะอัลเบิร์ตไอน์สไตน์อ่ะ
ตอนนี้โอ้ของแท้เขาเล่น เสียงใครวะ ของแท้เขาเล่นกันเลยเนี่ยประมาณสามหมื่นกว่าบาทเนี่ยตัวเนี้ย
โอ้โหสามหมื่นโอ้โห
สวมหมื่นเลย ไปไปดีกว่า
แม่งสุดว่ะ
ไปทุกคน จบคลิป